พี่อิง
อะไร
มีของจะเซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ ให้อะไร
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Ung_Ing Channel วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์พี่อิง ตอนนี้พี่อิงอยู่ในห้องนะครับ เราจะเอาอันนี้มาเซอร์ไพรส์โต๊ะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหน้าพี่อิงจะเป็นยังไงถ้าเจอโต๊ะแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวไป พี่อิง มีของจะเซอร์ไพรส์
ให้อะไรอ่ะ แป๊บแป๊บ
มา
โอเค มีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะ โอ้ยระวังแขน สวัสดีค่ะพบกับช่อง Ung_Ing Channel นะคะ วันนี้พ่อมีกับน้องมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ โอ้โหทุกคน เราตื่นเต้นมากที่แบบดีใจเพราะว่า ไม่มีโต๊ะเรียนออนไลน์ตอนแรกคือเราได้โต๊ะชุดโต๊ะชุดนั้นมาแล้วแล้วคือ มันไม่คู่ควรกับเรามันใหญ่เกิน แล้วก็เลยเราขอแม่ซื้ออันนี้แต่ เราไม่รู้ว่าแม่จะซื้อตอนไหนแม่พูดเหมือนแบบว่ายังไม่ซื้อให้เลยแต่พอตอนนี้เราได้ดีใจมากเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะจัดโต๊ะด้วยนะแกะแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยอันนี้คือทีมงาน safety ดีมากเลย ไม่นะคะมาค่ะ โอเคไม่เป็นไรก้าวไว้ตรงนั้นแหละ นี่นะคะเราก็จะมาแกะกันเลยเราแกะกันเลย นี่ นี่นะคะทุกคน ดูนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะจัดโต๊ะด้วยนะทุกคนจัดโต๊ะเรียนออนไลน์ มีแก้วที่วางแก้วด้วย อันนี้น่าจะเป็นที่วาง iPad ไม่ก็เป็นที่วางโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ แกะมาเป็นที่เรียบร้อยมีการกระแทกตรงนี้ด้วยแต่เราจะลอง นี่ตั้งน้องแล้วนะทุกคน รู้สึกมันแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลย เพราะว่าเราเพิ่งได้ เราเคยเห็นโต๊ะแบบนี้แหละเราแล้วเราก็บอกแม่ว่าแม่คะหนูอยากได้หนูอยากได้แม่ก็แบบว่าโอเคโอเคเดี๋ยวซื้อให้แล้วเราก็ได้มันมานะคะ นี่ กว่าจะ ไม่รู้ มันก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ตรงที่แม่บอกว่า โอ๊ยเดี๋ยวแม่แม่จะซื้อให้อยู่แหละแต่น่าจะนานอยู่มันก็คิดตรงนี้นานจะผมหงอกขึ้นหรือเปล่านี่ไม่ผมหงอกขึ้นนะคะ นี่ กระเป๋ามาจัดโต๊ะกัน เรามีเครื่องเขียนนะทุกคนกระเป๋าดินสอของเรา นี่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะยกมานะยกแบบพวกกระเป๋าสัมภาระเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่แล้วเอาที่ใส่อันนี้ของเราก่อนเอาของ นี่นะคะ เราก็เอามาแล้วเราจะวางน้องเป็นตรงนี้นะคะ เราจะเอาเราจะเอาน้องวางไว้ข้างๆนะคะเดี๋ยวเราเอาโต๊ะไปแบบแค่ แค่คล้ายว่าแบบ เอาโต๊ะแบบไปไว้ตรงมุมที่เราแบบจะเอาใส่เราเอาไว้ห้องมันนี่ไหมพ่อ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะเราก็จะเอา สมุดที่เราต้องใช้ในการเรียน ออนไลน์นะคะแล้วก็แฟ้มนะคะก็ไปหยิบแฟ้มให้พี่หน่อยสิแฟ้มสีฟ้าๆสองอันอะ นี่ค่ะก็จะแบบมี สองอันเลยค่ะอันที่อยู่อ่าตรงนั้นด้วย นี่นะคะเราก็จะเอาใส่ นี่ นี่นะคะเราจะเอาใส่ไว้ตรงนี้นะอันนี้ก็คือเครื่องเขียนของเราโอ้โห รู้งานเลยนะคะเนี่ย อร่อยลมเปล่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้ดี
นี่ ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์การเรียนนะคะที่เราใช้เรียนออนไลน์นะคะสีเราอยู่ในกระเป๋าเราจะไม่เอาออกมาเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ สีในการระบายเลย แล้วก็จะแบบ จัดเรียงไว้นะคะแล้วก็แฟ้มโอ้โห สมุดเราเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่เราก็จะเอาใส่ลงไป นี่ เราให้ทุกคนเห็นนะว่าเราจะ ใส่ลงไปแล้วแล้วนี่ก็เราก็จะแบบตั้งแบบเอียงๆประมาณนี้ ปุ๊บแล้วเราก็เอาไม้บรรทัด หยิบไม่ได้ วางประมาณนี้นะคะแล้วก็เสียบไว้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วคือเวลาเราอยากกินน้ำเราก็แก้ววางไว้ตรงนี้นะคะ กระเป๋าเราก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเรียนออนไลน์อยู่บ้าน นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะตัวเรียนออนไลน์เราไม่ได้จัดแบบเอาอะไรมาวางเรียนนะคะว่าเรียนออนไลน์ก็เรียนแค่แป๊บเดียวครูก็จะเข้ามาแล้วก็อธิบายงานอะไรประมาณนี้นะคะอธิบายงานแล้วก็แบบให้งานเด็กๆแล้วครูก็จะอธิบายงานต่างๆแล้วให้เราไปทำแบบนี้แค่แบบอธิบายงานเสร็จครูก็จะแบบให้ออกได้เลยเพราะว่าเราอ่ะจะออกไปทำงานเลยครูจะไม่รอในนี้ประมาณนี้เรียนประมาณสิบนาทีค่ะ
พี่น้ำ น้ำมันมาได้ไงอ่ะ
โอ้โหก็มีคนเทให้ไงคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เลยเรียนออนไลน์ของเรียนเรานะคะคุณครูให้แบบครูเข้ามาสั่งงานแล้วก็อธิบายงานต่างๆที่ครูจะมอบหมายให้เราทำค่ะประมาณสิบนาทีแล้วครูก็ให้ออกเลยเลยนะคะประมาณนี้เราก็เลยได้จัดโต๊ะแค่นี้เพราะว่าครูจะมีใบงานมาให้นะคะใบงานเราอยู่ในห้องนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดื่มน้ำสัก อึก โรงเรียนเราก็จะสอนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออันนี้อ่าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ แค่นี้นะคะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ เราขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊กๆตรงนี้นะถ้าทุกคนอยากให้เรารีวิวบ้านหรือทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย